Gsuperbike นะครับวันนี้เราก็อยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ วันนี้ผมพามาชมเจ้า Kawasaki Z สามร้อย abs ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ สีน้ำเงินเทาดำนะครับ ตัวนี้เป็นสีที่สวยนะครับสำหรับผมนะฮะก็ สีนี้มีเข้ามา ไม่บ่อยมากนักนะฮะส่วนใหญ่จะเป็นสีแดง สีเขียว สีดำนะครับ สีนี้ก็น่าจะเป็นคันที่สองคันที่สามนะครับ ที่เห็นนะฮะแล้วก็สภาพ ใช้ได้เลยนะครับผมสวิตไปให้หลายอย่างเลยนะเดี๋ยวผมพาชมว่าผมสวิตอะไรไปบ้างนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับเริ่มมันที่ด้านหน้าเลยนะครับ ผมสวิตยางไปให้ใหม่นะครับแอดพิล่าหนึ่งร้อยยี่สิบ เจ็ดสิบ สิบเจ็ดนะครับ เส้นนี้ก็ เบอร์ใหม่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ อันนี้คือราคาส่งนะครับ ราคาปลีกเกือบ สองพัน นะครับ ผมเปลี่ยนมาให้แล้วเรียบร้อยนะฮะจาน มีตกลงนิดหน่อยนะครับ เรียนตามความจริงนะฮะมีลายนิดหน่อยนะครับ แต่ผ้าเบรกนะครับ เดี๋ยวผมดูให้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับผ้าเบรก ใหม่กริบ นะฮะ แล้วก็ ล้อสีน้ำเงินเดิมจากศูนย์แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พร้อมของแต่งการ์ดหม้อน้ำสแตนเลสนะครับ นะฮะเครื่องยนต์สองสูบนะครับ จัดการสีท่อให้แล้วนะครับ ปัดเป็นให้มันเงานะครับ ให้มันไม่มีสนิมนะครับกรองผมเปลี่ยนน้ำมันเป็นเป็นกรองน้ำมันเครื่องของฟูให้ใหม่นะครับผม รถนะครับเรียนตามความเห็นเนาะก็ ลุยนะครับรถค่อนข้างที่จะลุยตาม พวกน่าจะเป็นถนนดินด้วยนะฮะเพราะว่ามีคราบดินติดหม้อน้ำนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวน้องจะจัดการคราบดินตรงนี้ให้นะครับให้มันเกลี้ยงกว่านี้นะครับ ไฟหน้าสวยดีนะครับ สองดวงพร้อมมากับชิวแต่งนะครับ ไฟเลี้ยวเดิมนะครับ ของแต่งข้างบนก็จะเป็นกระจกปลายแฮนด์ทรง ซี อาร์ จี นะครับ ยี่ห้อ เอ็ม วี อาร์ วัน นะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับ วิ่งมาที่ สี่หมื่นสองพันหกร้อย โลนะครับ วิ่งเยอะพอสมควรนะฮะก็เป็นเลขไมล์ที่แท้นะครับ ทางร้านเราไม่เคยกอไมล์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็เรื่องของ เลขไมล์ถ้าไม่แท้นะครับยินดีคืนเงิน ที่ลูกค้าซื้อไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะมีพวกทิปพวกอะไรอย่างเงี้ยครับทิป A ทิป B ก็มีนะครับตัวนี้ทิป A ทิป B แล้วก็วิ่งมาทั้งหมดนะครับ แล้วก็ ไมล์วัดรอบเป็นแมนนวลนะครับ ความเร็วเป็นดิจิตอลประมาณนี้นะครับ ตัวถังนะครับ สีน้ำเงินสวยเดิมดีแท้นะครับ แล้วก็ ด้านข้างนะครับสติกเกอร์นะครับ เดิมต่างๆอยู่ครบนะครับ สีสวยดีนะครับ แข้งมีร่องรอยแห่งการ สีถลอกนิดๆหน่อยๆนะครับตามร่องรอยแห่งการใช้งานทั่วไปนะครับ เครื่องไม่เคยแกะ mark ตรงนะครับ mark เซนเซอร์ตรงนะครับ หัวนงหัวน็อตนะครับ ไม่เคยแกะใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตาแมวน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ผมถ่ายมาให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ไม่ได้เก็บสีไปให้นะครับ ลูกค้าซีเรียสผมเก็บให้นะครับ เป็นร่องรอยของการเหยียบนะครับ ก็เป็นธรรมชาติที่มันจะมีสีอยู่บ้างนะครับ ตัวนี้ผมเก็บสีให้แล้วนะครับ นะฮะพอพอใช้ได้นะครับ ส่วนใหญ่มันจะเป็นร่องร่องรอยคล้ายๆแบบนี้ครับผมก็เลยเก็บให้เลยนะฮะสีโครงเดิมนะครับ สีโครงเดิมไม่เคยทำนะครับ สีด้านข้างสวยเดิมดีนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบ ท่อเป็นท่อ ปลายสามนิ้วนะครับ Akrapovic นะครับ ของเทียมนะฮะ ก็ ไม่ดังมากนะครับ แล้วผมก็เปลี่ยนน้ำมันเบรกหน้าหลังมาให้แล้วนะครับ ตัวนี้ใส่เป็นดอทสี่นะครับของเชลนะฮะ น้ำมันเบรกสำคัญนะครับ ผมต้องเปลี่ยนไปด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีดำมาเหลืองมามากนะครับ อายุเกินปีกว่าผมต้องเปลี่ยนให้เลยนะครับ น้ำยาหม้อน้ำก็เหมือนกันนะครับผม จานดิสหลังนะครับ มีตกร่องนิดๆหน่อยๆแต่ไม่ลึกนะครับยังใช้งานได้อีกยาวนะครับผ้าเบรกหลังผมเปลี่ยนให้แล้วนะครับสี่ล้อเดิมนะครับ ยางไอพิล่าหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ ตัวนี้ผมเปลี่ยนให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ปียาง สองพันยี่สิบ สัปดาห์ที่ สิบสี่ นะครับ นะฮะ อย่าดอกงะๆเลยนะครับ เพิ่งวิ่งได้ไม่ถึง สิบ โลนะครับ ท้ายสั้นแต่งนะครับ พร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับผม เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเบรกให้ดูนะฮะ นี่ ตัวนี้ไฟเบรกเท่ด้วยนะครับ น่ไฟเลี้ยวมีสองตัว มีสองตัวเลย มีตามแมวกับ แอล อี ดี ด้วยนะฮะ ไฟเบรกติดเนาะ อ๋อเดี๋ยวดู stopper หน้าให้นะครับ โอเคครับ เราก็ ด้านหลังนะครับ ในส่วนของโซ่นะครับ ผมจัดการไปให้ใหม่นะครับ เปลี่ยนโซ่ใหม่ยี่ห้อ X-Link นะครับ ตัวนี้ก็ แบรนด์เดียวกับ เอ็ม วี วัน ขนาด ห้าสองศูนย์ โอลิงนะครับ โซ่ซับเสียงนะครับ สเตอร์ผมเปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับ ฟันเต็มของพระอาทิตย์นะครับ สเตอร์หน้าเหมือนกันผมก็เปลี่ยนมาให้แล้วนะครับ ลูกค้า เบ็ดเสร็จชุดนี้อยู่ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับ เรียบร้อยนะฮะ ผมเปลี่ยนมาให้เสร็จสับนะครับ สีเดิมด้านข้างสวยดีนะครับ สีโครงเดิมนะครับ มีตำหนิตรงนี้นิดหน่อยสนิมนะฮะ นิดเดียวนะฮะ เห็นไหมฮะ นั่นแหละฮะ สีแข้งด้านด้านซ้ายสวยเดิมดีนะครับ ตรงถังนะครับ เหมือนจะมีตำหนินิดนึงนะครับ นี่ฮะ รอยหินดีดนะครับ ซีเรียสเดี๋ยวเอาสีจิ้มจิ้มให้ครับ แต่จะให้เห็นลูกค้าให้ลูกค้าเห็นสภาพรถที่เรียวๆก่อนนะครับ โอเค ชิ้นนี้นะครับ ชิ้นนี้สองชิ้นนี้ ชิ้นนี้กับชิ้นนี้นะครับ เก็บสีมาใหม่นะครับ เรียบร้อยแล้ว เก็บไปเก็บสีไปเรียบเรียบร้อยแล้วนะฮะ สวยเดิมดีนะฮะ สีเดิมเป็นเป็นสีเดิมโรงงานนะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวพาฟังเสียงกันนะ เดินเรียบนะครับ เนียนนะครับหมื่นเอ้ยหนึ่งพันรอบนะครับ หนึ่งหนึ่งพันห้าร้อยรอบ สองพันรอบ สามพันรอบนะครับ สี่พันรอบ ห้า หมื่นรอบนะครับก็ เครื่องเดิน smooth ดีนะครับ โอเคเดี๋ยวผมพา ฟังราคานะครับราคาคันนี้นะครับขอเปิดอยู่ที่ ผมจำไม่ได้ครับ เก้าหมื่นสองพัน บาทนะครับเดี๋ยวขอดูเลยตัวนี้โปรมันเยอะนะครับลูกค้า ตัวนี้ถ้ามานะครับก่อนวันจันทร์เนี้ยออกรถ ห้าพันเก้าร้อย จบนะครับจบทุกกรณี ห้าพันเก้าร้อย ผ่อนอยู่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ สี่ ปีหรือว่า สี่สิบแปด งวดโปรเนี้ยถึงแค่วันจันทร์นี้ใครจองและยื่นเอกสารภายในวันจันทร์แอปพูผ่าน ผม ส่งรถให้ภายส่งรถให้ทันได้ภายในอาทิตย์หน้านะครับก็ วันจันทร์ต้องผ่านคือว่าวันจันทร์มายื่นเอกสารต้องผ่านหรือไม่มาพรุ่งนี้เลยมายื่นเอกสารพรุ่งนี้วันจันทร์ผ่านก็จบได้โปรนี้แต่ถ้าไม่ถ้าเลยวันจันทร์ไปจะใช้เป็นโปรเจ็ดออกรถ เจ็ดพันเก้าร้อย ผ่อน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ผมลงรายละเอียดไว้ให้ในหน้าเพจอีกทีนึงนะครับเพราะว่าคันนี้มันจะคาบเกี่ยวกับยอดจัดใหม่นะครับก็เลยมีผลต่อยอดจัดเก่ากับยอดจัดใหม่ประมาณนี้นะครับก็เรียนตามตรงนะครับเราซื้อขายรถมือสองแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์มือสองทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับใครมีรุ่นไหนทักมาได้เลยนะครับรับซื้อรถถึงหน้าบ้านนะครับรับปิดไฟแนนซ์ทุกจังหวัดทุกไฟแนนซ์นะครับรับ ตีเทิร์นนะครับรถมือสองไม่ว่าจะเป็นเวฟ พี ซี เอ็กซ์ เอ็น แม็กซ์ เอ็กซ์ แม็กซ์ ผมรับหมดนะครับส่งรูปรถมาให้แล้วก็สำเนารถมาให้ผมดูราคาให้เบื้องต้นก่อนได้นะครับเรื่องยอดปิดเดี๋ยวคุยกันอีกทีได้นะครับโอเคก็วันนี้นะครับร้าน Gsuperbike ก็ขอฝาก เจ้า แซด สามร้อย คันนี้ไว้ด้วยนะครับใครหาอยู่รีบมาเลยนะครับเพราะว่าผมจะบอกงี้ แซด สามร้อย เนี่ยจะเป็นรถที่ผมเริ่มจะไม่ได้เอามาขายเท่าไหร่แล้วคันนี้ อาจจะเป็นคันรองสุดท้ายเดี๋ยวจะมีคันอีกคันหนึ่งสีแดงคันนั้นอาจจะเป็นคันสุดท้ายนะครับถ้ามีโอกาสผมจะเอาเข้าให้ฮะเอาเข้ามาขายให้แต่ถ้าไม่มีโอกาสแบบนี้ยอดจัดน้อย ลงแบบนี้ผมว่าผมจะไม่เล่นแล้วผมจะไปเล่น แซด สี่ร้อย ผมจะไปเล่น นินจาสี่ร้อยแทนนะครับ โอเคก็วันนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ